ครับเราอยู่นะจังหวัดนครพนมเราจะไป พระธาตุพนมกันเลยนะครับเราอยู่
เออจอดข้างหน้าเนี่ยจำได้นะ
ตำบลตำบลเทศพระธาตุพนมนะครับนี่ เราตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับนี่นี่
มาถึงภายในหนึ่งนาที เป็นไงเด็กครับ
เราดูดูรอบๆก่อนนี่เนี่ย นี่ครับนี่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 ครับเรามาถึงจังหวัดนคร
นู่นเห็นเสานั่นไหมส่องด้วยดิ ครับมีอ่ะ
นี่ไงนะครับว่าพระธาตุพนมนะครับนั่นนั่นนั่น
นี่ครับพระธาตุ ที่คุณเห็นเดี๋ยวไม่รู้ว่าพระธาตุหรืออะไร
เขาว่าพระธาตุถูกแล้วจ้าถึงวัดพระธาตุพนมแล้วนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีรูปที่ระลึกให้ถ่ายนะครับนี่นะครับ
เดี๋ยวรออาม่าจ้ะ ถ่ายแล้วก็มารับภาพ
นี่นะครับผู้ชม นี่เราอยู่วัด หน้าพระธาตุพนมนะครับ ไปดูกันเลย ตรงนี้ก็จะมีหวยขายนะครับหวย ตอนนี่นะครับคือทางเข้ากับทางออกนะครับผู้ชม นี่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  ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่นะครับจะมีเสือล้อมรอบ นี่ครับผู้ชมนี่นี่นี่หน้าวัดพระธาตุพนมนะครับนี่ นี่นะครับเอาอยู่วัดหน้าวัดพระธาตุพนมนะครับหน้าพระธาตุพระธาตุ อันนี้ก็คือ โบสถ์นะครับตรงนี้ก็มีที่ร้าน ขายธูปมีบายศรี มีดอกบัว มี เนี่ยมีพญานาคด้วยมันก็มีพานดอกไม้นะครับ นี่มูน้ำมนต์ มีพวกเครื่องรางนะครับในในใน นี่ครับมีพวกเครื่องราง มีพวกพระพุทธรูปแล้วก็พระธาตุพนมเป็นตู้นี่ มีเล็กๆด้วยมีพวกเหรียญมีสร้อย ตรงพระธาตุพนมนะครับร้อนมากเลยนะผู้ชมรีบวิ่งรีบวิ่งนะครับผู้ชมรีบวิ่ง ร้อนมากร้อนมากร้อน ตรงนี้นะครับก็คือนะ แล้วก็มีคาถาบูชานี่ นี่นะครับ ตู้รับบริจาคครับเขากำลังไหว้กันอยู่นะครับนี่ ผม นี่เรามาดูรอบวัดกันนะครับนี่ เราไปดูรอบวัดกัน
ส่วนกายวาจาเป็นเพียงตัวนำพาหาหนทาง
นี่ครับรอบวัด
เพื่อส่องสว่างกุศล
รอบวัด
ความชั่วดี เมื่อตั้งใจความพร้อมน้อมกระทำสิ่งทุกอย่างทุกไอก็จะได้กัน ชั่วขณะที่เรากำลังสร้างคุณงามความดีบุญบารมีก็จะมี
สูงมากเลยนะครับผู้ชม
เพราะว่าบุญกุศลก็คือการทำคุณงามความดี
นี่
ทำแล้วก็มีความ
รอบๆเป็นอย่างนี้ครับนี่
ใจก็จะมีความสุข
มันก็มีตู้พระธาตุพนมด้วยนะครับนี่นี่ มันจำลองขึ้นมา ก็มี นี่ พระพระธาตุพนม ก็เพราะว่าเหนื่อย
กราบไหว้
โอ้ย
นมัสการองค์พระบรมธาตุแห่งนี้นะครับ
วนกัน
เป็นคนดีก็ได้ทั้งกาย
ตอนนี้ผมเรามารอบที่หนึ่งนะครับผู้ชมรอบที่หนึ่ง
ควรระลึกไหว้ให้ทุกผู้
เดี๋ยวล่มๆหน่อย
ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐียาจกนักปราชญ์นักอินดีใครจะอยู่ก็ทำเรา
สูงไหมครับผู้ชมสูง
แล้วก็คือ
มาก เราเวียนเวียนรอบพระธาตุนะครับตรงนี้คือเนี่ยพื้นตรงนี้นะครับ โดนแดดไม่ค่อยร้อนเลยนะครับนี่นี่นี่ นี่นะครับ
ถ่ายไม่ได้เลย คุณยู เออถ่ายให้ป้ามาหน่อยเร็ว
นี่ไงถ่ายวิดีโอแล้ว
แม่งวิดีโอ
เราปล่อยปลาอยู่นะครับนี่ครับปลาที่เราปล่อย
เดี๋ยวแถมปลายังไม่ยอมกินอีก
นี่เขาผูกกำลังให้อาหารไปครับเอาฟูปลาไปไกลๆ
ป้าไปใกล้ๆดิ
อ้าวปลาไปไกลๆปลาพวกนี้ก็ไม่ได้กินสิอ้าวกินแล้ว
เอาฟูให้
ถ้าได้ปลาไปไกล
พี่ทำไมหอยมันไม่ไปอ่ะ หอยมันยังอยู่ หอยยังอยู่เลย
โปรยโปรยอีกโปรยอีกก็ฟูโปรย
มา
ปลาไหลหรือว่าอะไรคะ
หอย
โอ้ปล่อยเดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวไต่เอง
พี่เคลียร์ให้หนูหน่อย
ค่ะได้ค่ะ เพราะว่ามัน
เรามาดูครับเราปล่อยหอยหอยยังไม่ไปอีกนะครับดูดูดู
เพราะว่า
ดูดูหอยยังไม่ไปอีกนะครับนี่นี่
เพราะว่าหอยมันต้องไต่ลงไปนะคะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ เดี๋ยวมันก็จะอ้าปากเองค่ะ
อ๋อ อ๋อ
นี่หอยสดๆเพิ่งมา
พี่หนูฝากทิ้งไว้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะไป
เรนูนครนะครับเป็นวัดพระธาตุประจำคนเกิดวันจันทร์สีเหลืองนะครับ